ตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เจียงหยีมิงกลับมาแล้ว มาสเตอร์กลับมาแล้ว ในที่สุดเหล่าสาวกก็ได้เห็นร่างที่คุ้นเคยอย่างยิ่ง ทุกคนชัดเจนในความแข็งแกร่งของเจียงหยีมิงตราบใดที่เขาอยู่ที่นี่ ทุกคนรู้ว่าศัตรูที่มาในวันนี้จะต้องตายอย่างสยดสยอง ฮึมที่คิดว่ามีคนกล้าพูดหน้าด้านๆว่าอยากฆ่าเราทันทีที่อ้าปากพูดแน่นอนคุณมีความสามารถบางอย่าง ฝ่ายตรงข้ามหัวเราะแต่ความกลัวปรากฏขึ้นในใจของเขาแล้ว เจียงอี้หมิงที่อยู่ข้างหน้าเขาควรอยู่ในอาณาจักรอวตารซึ่งถือว่าเป็นเพียงคนธรรมดาในครอบครัวของเขา แต่เขาไม่สามารถแม้แต่จะมองผ่านความแข็งแกร่งของอีกฝ่าย เป็นไปได้ไหมว่าอีกฝ่ายมีบางอย่างที่ซ่อนเร้นความแข็งแกร่งของเขาไว้ หรือว่าความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายถึงระดับที่เขาไม่สามารถจินตนาการได้ ไม่ เจียงยีมิงเป็นเพียงผู้ฝึกฝนของ Incarnation Realm เท่านั้น จากข้อมูลที่พวกเขาได้รับก่อนหน้านี้ แม้ว่าอาณาจักรของเจียงยีมิงอาจกล่าวได้ว่าสูงกว่าเพื่อนของเขามาก แต่ตัวเขาเองก็อยู่ในระยะกลางของอาณาจักรจุติ นอกเหนือจากนั้นเขายังได้นำผู้ฝึกฝนขอบเขตจุติขั้นเริ่มต้นมาด้วย รวมถึงผู้ฝึกฝน Nascent Soul Realm ขั้นสุดท้ายอีกห้าคน ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะแบนนิกายเล็กๆนี้ ในทางกลับกันอีกฝ่ายมีผู้ฝึกฝนระดับอวตารเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่พวกเขาจะต้านทานแรงระเบิดที่รุนแรงเช่นนี้ได้ มา ย้ายของคุณ ทุกคนบอกว่าผู้นำนิกายของลิงยุนเซกนั้นทรงพลังใช่ไหม ดี ถ้าอย่างนั้นให้ฉันดูว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง Key of Chaos ในมือของเจียงหยีมิงกำลังกระเพื่อมอยู่ในอากาศการควบคุม Key of Chaos ของเขาสามารถพูดได้ว่าถึงจุดสุดยอดของความสมบูรณ์แบบ แรงกดดันอย่างท่วมท้นกดดันทุกคนรวมถึงสาวกของลิงยุนเซกจนแทบหายใจไม่ออก อย่างไรก็ตามฝ่ายตรงข้ามไม่ได้แสดงอาการอ่อนแอให้เห็นเลยเนื่องจากเจียงหยีมิงสามารถเรียก Key of Chaos ทั้งหมดระหว่างสวรรค์และโลกได้ ดังนั้นเขาจึงแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้อ่อนแอกว่า ต่อจากนี้ฝ่ายตรงข้ามไม่ตอบสนองแต่ร่างของเขาค่อยๆลอยอยู่ระหว่างสวรรค์และโลก หลังจากออกคำสั่งรัศมีรอบตัวเขาก็คมผิดปกติแทบจะในทันที โอ้ เจียงยีมิงพบว่ามันค่อนข้างน่าสนใจเขาสงสัยว่าออร่าที่แหลมคมของอีกฝ่ายมาจากไหนดูเหมือนว่าคู่ต่อสู้ครั้งนี้จะไม่ง่ายอย่างแน่นอน ใบมีดแหลมคมจำนวนนับไม่ถ้วนก่อตัวขึ้นรอบตัวของคู่ต่อสู้หมุนรอบตัวเขาช้าๆ ฉันเข้าใจแล้วคุณถือได้ว่ามีความสามารถบางอย่าง แต่พวกเขาอยู่ที่ไหน พวกเขาอยู่ในหลิงยุนเซกด้วยการสนับสนุนของกองกำลังพิทักษ์นิกาย พลังแห่งความโกลาหลในร่างกายของเจียงยีมิงพรั่งพรูออกมา ฝ่ายตรงข้ามไม่ต้องการเห็นว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ด้วยการสนับสนุนจากสมบัติมากมายในนิกาย เขาจะปล่อยให้คู่ต่อสู้ได้สัมผัสกับความแข็งแกร่งของเขา อาณาจักรแห่งความโกลาหล นี่คือการเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่งที่สุดของเทคนิค Chaos Celestial ปัจจุบัน อาณาจักรแห่งความโกลาหลสามารถปกคลุมพื้นที่รอบตัวเขาได้ ยิ่งไปกว่านั้นนี่คือนิกายของเขาเอง ในขอบเขตที่ยิ่งใหญ่ของนิกายความสามารถและความแข็งแกร่งของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ พวกเจ้าออกไปให้หมด ฉันจัดการคนเดียวได้ เจียงยีมิงหัวเราะเยาะสถานการณ์ก่อนหน้านี้ค่อนข้างยากที่จะรับมือ เขาประสบอันตรายมากเกินไปใน Underworld เขาคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้แล้ว ต่อจากนี้โลกทั้งโลกกลายเป็นบ้านเกิดของเจียงยีมิง พลังงานทั้งหมดระหว่างสวรรค์และโลกเป็นของเขาเพื่อใช้ สีหน้าของฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนไปใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ ความแข็งแกร่งของเจียงยีมิงเกินจินตนาการของพวกเขาโดยสิ้นเชิง ท้ายที่สุดเจียงยีมิงเพิ่งใช้ทักษะประเภทโดเมนที่แท้จริง ในโดเมนที่สร้างโดยเจียงยีมิงเขาเป็นผู้ปกครองที่แท้จริง ในขณะที่พวกเขายังคงตกตะลึงอยู่นั้น พระพุทธรูปชั่วร้ายขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าหลิงยุนเซก เจียงยีมิงรู้ว่าอีกฝ่ายเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ในการมาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาให้กับเขา พวกเขาอาจกำลังคิดที่จะเอาชนะหลิงยุนเซกด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว อย่างไรก็ตามเจียงหยีมิงมีพลังพิเศษอยู่แล้ว ในสายตาของเขาคู่ต่อสู้ระดับนี้ไม่มีค่าพอให้พูดถึงด้วยซ้ำ ในขณะนี้เขาสามารถอัญเชิญ Chaos Buddha ด้วยจิตวิญญาณดั้งเดิมที่เขาแยกออกมาโดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ โอ้ ผู้นำของฝ่ายตรงข้ามเลิกคิ้วด้วยเหตุนี้ เขาจึงเรียกชุดดาบออกมาข้างๆ ตัวเขาเอง ออร่าที่เฉียบคมมากทั้งสองประสานกันในอากาศ ทันทีที่ทั้งสองฝ่ายปะทะกันคู่ต่อสู้ก็ได้รู้ความจริง ความจริงก็คือระดับของเจียงหยีมิงนั้นใกล้เคียงกับเขาอย่างชัดเจน แต่ทำไมช่องว่างระหว่างเขากับอีกฝ่ายจึงถูกเปิดเผยในวินาทีแรกที่พวกเขาแลกหมัดกัน ช่องว่างระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นใหญ่มากจนคนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถจินตนาการได้ พลังงานมหาศาลกระเพื่อมระหว่างสวรรค์และโลก พระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ระหว่างสวรรค์และโลกในสายตาของคนภายนอกหลิงยุนเซกทั้งหมดดูเหมือนจะถูกปกคลุมด้วยบางสิ่ง มันคือ Chaos Realm ของเจียงหยีมิง ตราบใดที่พลังงานยังอยู่ในช่วงขอบเขตของเขา มันสามารถดูดซับได้ทั้งหมดและอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอย่างสมบูรณ์ ทุกคนเริ่มประหม่าออร่าของคู่ต่อสู้นั้นเฉียบคมและไร้เทียมทานเช่นกัน อย่างไรก็ตามเจียงหยีมิงอยู่ในระดับเดียวกับเขาพลังของทั้งสองฝ่ายมาบรรจบกันในอวกาศราวกับถูกควบคุม ทุกคนได้แต่ยืนมองด้วยความงุนงง การต่อสู้ต่อหน้าพวกเขาแตกต่างจากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายในตระกูลสร้างกวงที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ฝึกฝนระดับจุติภพหลายคน ครั้งนี้พลังงานที่ปล่อยออกมาจากทั้งสองฝ่ายมีเป้าหมายเพื่อฆ่าอีกฝ่ายโดยตรง บูม ยังเร็วไปทำไมยังมีคนที่หลิงยุนเซกอีก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งรู้เรื่องนี้เหรอ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะต่อสู้กันมานานแล้ว มีคนที่อยู่นอกหลิงยุนเซกแล้วที่สังเกตเห็นสถานการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ในนิกายทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันไปมาโจมตีและป้องกัน เวลาผ่านไปไม่นานก่อนที่จะเห็นได้ชัดว่าเจียงหยีมิงได้เปรียบกว่า เมื่ออยู่ในแนวป้องกันนิกายของเขา ควบคู่ไปกับ Chaos Realm และการสนับสนุนของ Green Lotus Creation Technique เขามีความแข็งแกร่งอย่างน้อยในการต่อสู้กับผู้ปลูกฝังระดับกลางสามตัวในคราวเดียว ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยให้ศัตรูมีชีวิตอยู่นั่นไม่ใช่สไตล์ของเขาเลยนอกจากนี้ คนเหล่านี้ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะปล่อยให้พวกเขามีชีวิตอยู่เช่นกัน ก่อนที่เขาจะกลับมาในตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามได้ส่งเสียงโห่ร้องเพื่อทำลายหลิงยุนเซกอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าเจียงหยีมิงจะไม่รู้ว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูตัวใด แต่จากนี้ไปเขาต้องลดความแข็งแกร่งของศัตรูลงอย่างต่อเนื่อง ตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก รุกรานหลิงยุนเซก นี่จะเป็นจุดจบของคุณ ชายชราลึกลับที่บอกใบ้เขาเมื่อกี้มีสีหน้าที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ หากเขาคำนึงถึงสถานการณ์ต่างๆที่เขาพบในนิกายก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะอนุมานได้ว่าคู่ต่อสู้อาจมาที่นี่เพื่อศิษย์คนโตของเขากูหลิงเฟย ดังนั้นฝ่ายตรงข้ามจึงตั้งใจที่จะฉกฉวยผู้คนจากนิกายของเขา เขาเสียใจแต่แม้แต่คนที่พยายามทำกับหลายคนก็ไม่สำเร็จนับประสาอะไรกับคนพวกนี้ เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายทำผิดพลาดแบบเดียวกับที่คู่ต่อสู้จำนวนนับไม่ถ้วนของเจียงหยีมิงเคยทำมาก่อนพวกเขาประเมินพวกเขาต่ำเกินไป และการประเมินศัตรูของพวกเขาต่ำเกินไปกำลังจะนำไปสู่การทำลายล้างของพวกเขา ไม่ ไม่ เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งเพียงใดเจ้าจะมีคุณสมบัติที่จะแข่งขันกับข้าได้อย่างไร ฝ่ายตรงข้ามพบว่ามันยากที่จะยอมรับความจริงนี้เขาเกิดมาในครอบครัวใหญ่ ตั้งแต่เขายังเด็กครอบครัวใช้ทรัพยากรจำนวนมหาศาลเพื่อเขา ครั้งนี้เขาเป็นคนที่อาสาทำภารกิจเกี่ยวกับเจียงหยีมิงให้สำเร็จเขาริเริ่มที่จะเป็นตัวแทนของครอบครัวและมาหาหลิงยุนเซก อย่างไรก็ตามเขาไม่คาดคิดว่าประสบการณ์การต่อสู้ของชายที่ชื่อเจียงหยีมิงจะแตกต่างจากคนทั่วไป ความแข็งแกร่งของเจียงหยีมิงนั้นไม่เลวนักแต่เขาคิดว่าอีกฝ่ายได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มลึกลับเพื่อรับความสำเร็จประเภทนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาต่อสู้กันจริงๆวิธีการโจมตีของเจียงหยีมิงนั้นเกินจินตนาการของเขามากไม่ว่าจะเป็นทักษะประเภทโดเมนที่ทรงพลังของเขาจิตวิญญาณดั้งเดิมที่เขาสร้างขึ้นหรือพระพุทธรูปยักษ์ก็สามารถพูดได้จากทุกมุมมองว่าความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเจียงหยีมิงนั้นเหนือกว่าตัวเขาเองมาก เอช เอ็ม พี เอช เจ้าพวกขยะเจ้าไม่ต้องการแย่งชิงคนจากหลิงยุนเสกของข้าใช่หรือไม่แน่นอนคุณทำได้แต่คุณต้องคำนึงถึงความสามารถของตัวเองด้วยตอนนี้ในสนามรบหน้าหลิงยุนเสกเจียงอี้หมิงได้รับตำแหน่งรุกที่ได้เปรียบที่สุดอย่างชัดเจนภายใต้การโจมตีของเขาศัตรูสามารถล่าถอยได้ก็ต่อเมื่อพ่ายแพ้เท่านั้นคุณรู้ดีว่าเราต้องการใครคำขอของเราคือให้คุณมอบผู้ชายที่ชื่อกูหลิงเฟย จากนิกายของคุณเท่านั้นฝ่ายตรงข้ามไร้ยางอายเขาพูดคำง่ายๆแบบนี้ได้อย่างไรกูหลิงเฟยเป็นศิษย์ของนิกายของเขาเขาจะมอบตัวเขาอย่างง่ายดายได้อย่างไรคุณต้องการกูหลิงเฟยใช่ไหมเจียงหยีมิงเยาะเย้ยและพูดช้าๆถ้าอย่างนั้นใช้ศพของคุณเพื่อแลกกับเขาผู้นำนิกายหลิงยุนเสกฉันแนะนำให้คุณมีเหตุผลมากกว่านี้ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของครอบครัวเราคำพูดของฝ่ายตรงข้ามนั้นเฉียบคมในความเป็นจริงมีความคล้ายคลึงกันบางอย่างระหว่างคนเหล่านี้กับคนในอดีตมันเป็นเพียงว่าศัตรูก่อนหน้านี้มักจะส่งเสียงโห่ร้องเพื่อทำลายหลิงยุนเสกในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามในเวลานี้กำลังคุยกับเขาเกี่ยวกับกูหลิงเฟยศิษย์คนแรกของเขาเท่านั้น ไอ้พวกไร้ยางอายมีกอว่าที่คุณจะไม่เห่าที่นี่สาวกคนอื่นๆของหลิงยุนเสกต่างก็กังวลความหมายของฝ่ายตรงข้ามชัดเจนมากแล้วส่งมอบกูหลิงเฟยหรือเผชิญกับหายนะที่น่ากลัวให้ตายเถอะเด็กปัญญาอ่อนเพียบคุณไม่รู้เกี่ยวกับฝ่ายที่อยู่เบื้องหลังฉันหืมแล้วไงคุณทำอะไรฉันไม่ได้หรอกคุณก็แค่อวดภูมิหลังและฝ่ายที่อยู่เบื้องหลังคุณใช่ไหมเห็นฝ่ายตรงข้ามพูดด้วยความมั่นใจเจียงยีมิงไม่มีปฏิกิริยาอื่นใดท้ายที่สุดมีหลายคนที่พูดคำรุนแรงต่อหน้าเขาอย่างไรก็ตามมีน้อยคนที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้นอกจากนี้เขาได้ต่อสู้มากมายในการประลองนิกายในสายตาของเขาศัตรูเช่นนั้นก็ไร้ค่าเหล่าลูกเรือที่โอ้อวดเกี่ยวกับพลังที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาเกือบทั้งหมดเสียชีวิตด้วยน้ำมือของเขาถ้าสิ่งที่เรียกว่าตระกูลใหญ่ที่อยู่ข้างหลังคุณนั้นทรงพลังทำไมพวกเขาถึงส่งคุณคนที่แม้แต่จะรับมือฉันไม่ได้มาที่นี่ทำไมทุกคำพูดที่เจียงหยีมิงพ่นออกมาทำลายหัวใจของฝ่ายตรงข้ามอย่างไร้ความปราณี เจียงหยีมิงพูดถูกตอนนี้ไม่มีใครนอกจากเขาที่กำลังสูญเสียยิ่งไปกว่านั้นเจียงหยีมิงได้สังหารชายสองคนที่เขาพามาด้วยอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อการหายใจของเจียงหยีมิงนั้นคงที่ในขณะนี้และเขาไม่แสดงอาการไม่สบายเลยแม้แต่น้อยต้องขอบคุณเทคนิคการฝึกตนที่เขาฝึกฝนมาเช่นเดียวกับร่างของเขารวมถึงบัฟที่เขาได้รับหลายครั้งการฆ่าคู่ต่อสู้ที่ไร้ค่านั้นไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเจียงอี้หมิงในขณะที่เจียงหยีมิงสวดมนต์มือของพระพุทธรูปสีดำขนาดใหญ่ก็พังลงมาบูมคลื่นพลังรุนแรงอีกระลอกหนึ่งพุ่งออกมาการแสดงออกของเจียงหยีมิงยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในขณะที่เขายังคงโจมตีศัตรูในเคออสเหลี่ยมด้วยฝ่ามือขนาดใหญ่ของเขาว้าวทุกคนน่าจะเคยรู้สึกกันใช่ไหมเหตุการณ์ในหลิงยุนเซกวันนี้น่าประทับใจจริงใจจริงคนข้างนอกประหลาดใจพวกเขาสามารถพิจารณาได้ว่าได้เห็นการเพิ่มขึ้นของหลิงยุนเซกเป็นเพียงกองกำลังระดับห้าขนาดเล็กในภูมิภาคดีวายฟีนิกซ์ในตอนเริ่มต้นมันเคยดำรงอยู่ที่ด้านล่างของภูมิภาคดีวายฟีนิกซ์ทั้งหมดอย่างไรก็ตามนับตั้งแต่การปรากฏตัวของผู้นำนิกายนี้ที่ชื่อว่าเจียงหยีมิงตำแหน่งของนิกายก็เพิ่มขึ้นการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในหลิงยุนเซกกลายเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ทุกคนพูดถึงหลังอาหารมานานแล้ว ท้ายที่สุดผู้คนค่อนข้างอยากรู้ว่าจะมีใครในโลกนี้ที่สามารถล้มนิกายนี้ได้ พวกที่เข้ามาบุกรุกอาจเป็นสมาชิกของตระกูลใหญ่ตอนนี้อยู่ในเคออสเหลี่ยมพวกเขากำลังจะตายทีละคน ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจว่าผู้ชายคนนี้ชื่อเจียงหยีมิงเป็นเหมือนยมทูตจริงๆ การกระทำอันรุ่งโรจน์ที่เขาทำในตอนนั้นเมื่อเขาท้าทายผู้อื่นหลายอาณาจักรเหนือตัวเขาไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไอ้สารเลว ไอ้พวกขยะ คุณกำลังทำอะไรอยู่ พี่ชาย เราไม่สามารถทำอะไรได้ เราใช้ความสามารถทั้งหมดของเราไม่ว่าจะเป็นอาเรหรือทักษะการต่อสู้ร่วมกัน เราลองมาแล้วทั้งหมด แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้ คำพูดของคนอื่นๆ ก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวังเช่นกันเจียงอี้หมิงไร่มนต์เพื่อต่อสู้คนเดียวกับสิบคนพร้อมกัน และนี่เป็นเพียงหนึ่งในวิญญาณดั้งเดิมของเจียงหยีมิง เป็นเวลานานแล้วที่เจียงอี้หมิงได้ก้าวเข้าสู่อาณาจักรอวตาร ดังนั้นเขาจึงควบคุมวิญญาณดั้งเดิมของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบมานานแล้ว และวิธีการง่ายๆในการโจมตีศัตรูของเขา มิฉะนั้นเขาจะต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมากขึ้นได้อย่างไร ถ้าพวกเขาเป็นคู่ต่อสู้คนเดียวที่เขาจะต้องเผชิญหน้า ก็คงไม่เป็นปัญหาแต่ตัวอย่างของชางกวนขีวิงยุนอยู่ที่นี่ พวกเขาจะไม่ปล่อยมันไป ตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด การแก้ปัญหา ค้นหาวิธีไขปริศนา ดังนั้นเขาจะไม่รั้งรออย่างแน่นอนเมื่อเผชิญหน้ากับคนเช่นนี้ที่มาหาเรื่อง หากเจียงยีมิงสามารถฆ่าพวกเขาได้เขาก็จะทำ การมีความเมตตาต่อพวกเขาเท่ากับการโหดร้ายต่อตัวเขาเอง ยิ่งกว่านั้นเขาต้องไม่ปล่อยให้เพื่อนคนนี้ย้อนกลับมาและทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับนิกายของเขารั่วไหล ผู้ที่ได้เห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาอาจอยู่ในนิกายของเขาหรือไม่ก็ตาย ด้วยเหตุนี้ณจุดนี้จึงไม่มีใครสามารถประเมินความสามารถของเขาได้อย่างแม่นยำ ถ้าเขาปล่อยคู่ต่อสู้ไปผลที่ตามมาจะเป็นไปไม่ได้ เอาละเขาควรตัดเรื่องไร้สาระแล้วลงมือเลย การโจมตีของเจียงหยีมิงในตอนนี้เป็นเพียงการตรวจสอบคู่ต่อสู้ไม่มากก็น้อย ตอนนี้เขารู้ดีแล้วว่าอีกฝ่ายจะไม่ให้โอกาสเขา ถึงเวลาแล้วที่คู่ต่อสู้จะต้องตายอือเขากำลังจะฆ่าเราจริงๆ ฝ่ายตรงข้ามในเคออสเหลี่ยมต่างก็สะบักสะบอมภายใต้การโจมตีของเจียงหยีมิงแต่ในที่สุดหนึ่งในนั้นก็สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ ออร่าของเจียงหยีมิงคมชัดขึ้นทันที กลายเป็นว่าพวกเขาไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะปล้ำเขา เจียงหยีมิงเป็นเหมือนการล่านกอินทรีแอร์และเล่นกับพวกมันราวกับว่าพวกมันเป็นเหยื่อของเขา ไม่ กล้าดียังไงมาขวางฉัน กล้าดียังไง ตัดอือในเมื่อเจ้ามีความกล้าที่จะรุกรานสำนักของข้า เจ้าก็ควรมีความมุ่งมั่นที่จะตาย เสียงของเจียงหยีมิงดังก้องไปทั่วเคออสเหลี่ยม ตาย นี่เป็นครั้งแรกที่สาวกคนอื่นๆของลิงยุนเซกได้เห็นอาจารย์ของพวกเขาในสภาพเช่นนี้ มันค่อนข้างน่ากลัวและน่ากลัว ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาได้เห็นการต่อสู้ของผู้นำนิกายคือการพิจารณาคดีของนิกาย แต่ตอนนี้เขาอยู่ในสภาพที่แตกต่างจากตอนนั้นเล็กน้อย นี่เป็นเพราะฝ่ายตรงข้ามที่เขาเผชิญหน้าในครั้งนี้คือผู้ที่ต้องการทำลายหลิงยุนเซกอย่างแท้จริง สถานะของเจียงหยีมิงจะแตกต่างจากสถานะปกติของเขา พลังชี่แห่งความโกลาหลอันน่าสะพรึงกลัวพร้อมด้วยรัศมีที่รุนแรงและรุนแรงของความรกร้างกลืนกินทั้งนิกาย ไม่ คุณไม่สามารถฆ่าฉันได้ คุณรู้หรือไม่ว่าฉันเป็นใคร หากคุณกล้าที่จะเคลื่อนไหวนิกายทั้งหมดของคุณจะถูกฝังไปพร้อมกับคุณเพราะความประมาทลินอเลอร์ของคุณ เจียงหยีมิงขี้เกียจที่จะฟังคำพูดดังกล่าวก่อนหน้านี้มีคนพูดคำที่รุนแรงเช่นนี้ต่อหน้าเขาก่อนหน้านี้หรือไม่ จุดจบของพวกเขาไม่มีข้อยกเว้นพวกเขาถูกส่งไปยังนรกพร้อมกันพร้อมกับกองกำลังที่เรียกว่าอยู่เบื้องหลังพวกเขา เคออสเหลี่ยมที่เจียงหยีมิงเรียกมานั้นหดตัวอย่างรวดเร็วตอนนี้เขาทำความสะอาดถังขยะเสร็จแล้วเขาไม่จำเป็นต้องดูแลมันอีกต่อไป ในอาณาจักรที่เขาสร้างขึ้นเขาเป็นเพียงผู้ปกครองเท่านั้น เทคนิคการเพาะปลูกลึกลับที่เขาได้รับจากการประมูลเฟงฮูโอทำให้เขามีความสามารถในการย่อยทุกอย่าง ด้วยเหตุนี้เขาจึงรู้สึกเสียใจแต่การบ่มเพาะของฝ่ายตรงข้ามเป็นของเขาทั้งหมด ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามคำรามเจียงหยีมิงได้กลืนกินร่างกายของพวกเขาหมดแล้ว อาจารย์นี่คือร่างของเจียงหยีมิงค่อยๆร่อนลงบนพื้นหลิงยุนเสกทั้งหมดได้รับความสงบอีกครั้ง ผู้เชี่ยวชาญ คุณสบายดีหรือเปล่า เหล่าสาวกต่างรู้ดีว่าคู่ต่อสู้นั้นก้าวร้าวมากและคงไม่ใช่ศัตรูที่ง่าย นิกายจะถูกปกคลุมด้วยเงาแห่งความหวาดกลัวของฝ่ายที่อยู่เบื้องหลังฝ่ายตรงข้ามตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหรือไม่ เจียงยีมิงโบกมือแสดงว่าเขาสบายดี ท้ายที่สุดจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาไม่ใช่คนที่คิดริเริ่มที่จะสร้างปัญหา และคนที่ตายก็มีแต่คนที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเขา สารเลว คนพวกนี้ไม่มีอะไรดีแน่นอน เจียงยีมิงเองก็อยู่ในสภาพเหม่อลอยมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในนิกายเมื่อเร็วๆนี้และเกือบทุกเรื่องทำให้เขาอารมณ์เสียเล็กน้อย หยิบชิ้นส่วนแผนที่ที่เขาเพิ่งได้รับออกมา เจียงอี้หมิงถอนหายใจอย่างช้าๆ สิ่งเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับศิษย์คนโตของเขาหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้นเขาจะไขความลับได้อย่างไร ไม่เป็นไร เสี่ยวอยู่ตอนนี้พี่ชายคนโตของคุณไม่ว่าง คุณก็เป็นพี่สาวคนโตฉันจะปล่อยให้คุณดูแลเรื่องการเพาะปลูกและการเรียนรู้ในนิกายในตอนนี้ เจียงหยีมิงตบไหล่ของเสี่ยวยูเขามักจะไม่ยุ่งกับเรื่องเล็กน้อยของนิกายส่วนใหญ่เป็นหน้าที่ของลูกศิษย์ของเขาในการจัดการสิ่งเหล่านี้ เนื่องจากมือขวาคนสำคัญที่สุดของเขากูหลิงเฟยยังคงนอนอยู่บนเตียงในตอนนี้เรื่องดังกล่าวจึงตกเป็นของห่วงชาโอยูตามธรรมชาติ ใช่ ผู้เชี่ยวชาญ ห่วงชาโอยู พยักหน้าเธอชัดเจนมากเกี่ยวกับความรับผิดชอบที่เธอควรทำในตอนนี้ ไม่ต้องกังวลอาจารย์ เสี่ยวหยูและข้าจะจับตาดูการฝึกฝนของเหล่าสาวกในนิกายจะไม่มีอะไรผิดพลาด คุณสามารถวางใจได้และจัดการเรื่องของพี่ชายคนโต เจียงยีมิงพยักหน้าเมื่อมีพวกเขาอยู่รอบๆเขาไม่จำเป็นต้องกังวลมากเกินไปเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในนิกายงานของเขาตอนนี้คือการเข้าใจสถานการณ์ของกูหลิงเฟยคนที่อยู่บนยอดเขากล่าวว่าเขาไม่สามารถเข้าใจสถานการณ์ได้ทั้งหมดเพราะเขาได้มาเพียงครึ่งเดียวของแผนที่ แต่เขายังบอกด้วยว่าหลังจากที่เขาได้รับอีกครึ่งหนึ่งของแผนที่แล้ว เขาจะสามารถได้รับการปรับปรุงอย่างมหาศาล หลังจากผสานแผนที่ทั้งสองเข้าด้วยกันแล้ว เขาจะสามารถถอดรหัสเบาะแสและถอดรหัสความลับภายในได้อย่างแท้จริง เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เจียงหยีมิงไม่สามารถรอได้อีกสักวินาที หากเรื่องนี้ไม่ได้รับการแก้ไขมันก็เหมือนมีหนามทิ่มแทงอยู่ข้างกาย อย่างไรก็ตามเขารู้สึกงงงวยเล็กน้อยชายชราพูดอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่เขาได้รับเป็นเพียงเศษเสี้ยวของแผนที่ แต่ทำไมม้วนหนังสือที่เขาได้รับมาก่อนหน้านี้จึงค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว ถ้าจะบอกว่าสิ่งที่เขามีเป็นเพียงเศษเสี้ยวของแผนที่ก็ดูไม่เข้าท่าใช่ไหม จะว่าไปแล้วสิ่งที่ชายชราพูดก็ไม่น่าจะผิด แม้ว่าเจียงหยีมิงไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมดแต่เขาก็ยังหยิบคัมภีร์ที่เพิ่งได้รับออกมาด้วยความสงสัย หลังจากดูอย่างระมัดระวังแล้วเจียงหยีมิงก็ไม่เห็นสิ่งผิดปกติ อะไรที่แตกต่างกัน ชิ้นส่วนม้วนคัมภีร์ที่บุคคลลึกลับส่งมาให้เขามีปฏิกิริยากับแผ่นทำนายของวิชาโหราศาสตร์ซีเว่ยซึ่งนำไปสู่สิ่งที่เกิดขึ้นในภายหลัง เป็นไปได้ไหมว่าอันนี้เหมือนกับอันที่แล้ว เจียงหยีมิงกลับไปที่ห้องโถงใหญ่และเปิดใช้งานแผ่นทำนายด้วยความสงสัย พลังงานทางจิตวิญญาณในห้องโถงใหญ่เริ่มหมุนเวียนเขาเงยหน้าขึ้นทันทีดูเหมือนว่าไม่มีข้อผิดพลาด เช่นเดียวกับครั้งที่แล้วภาพวาดที่เหลืออยู่มีปฏิกิริยาโดยตรงกับกระดานทำนาย เจียงหยีมิงมีความสุขมาก ดูเหมือนว่าเขาจะเดาถูก ทันใดนั้นเขามองไปที่คัมภีร์ที่อยู่ตรงหน้าเขา ในที่สุดก็เข้าใจคำว่าเขาได้มาแต่ภาพที่ไม่สมบูรณ์ ตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แผนภาพไทจิ นี่เป็นเพราะแผนภาพทั้งสองเป็นเหมือนปลายทั้งสองของหยินและหยางในแผนภาพไทจิ พวกเขาเป็นสองด้านของแสงสว่างและความมืด แม้ว่าพวกเขาจะดูเหมือนแผนภาพสองแผนที่ไม่เกี่ยวข้องกันโดยสิ้นเชิง แต่ถ้ามีใครนำมันมารวมกันและดูโดยรวม ก็จะสามารถเห็นความเชื่อมโยงระหว่างทั้งสองอย่างคลุมเครือ นี้มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เจียงหยีมิงได้ดูม้วนหนังสือเขาได้รู้สึกถึงรัศมีของที่อื่นแล้วออร่าเหล่านี้ปรากฏขึ้นเกือบจะพร้อมกันหลังจากนั้นเขารู้สึกถึงแรงกดดันระหว่างสวรรค์และโลกครั้งนี้เขารู้สึกกดดันเช่นกันรอดูเหมือนว่าม้วนคัมภีร์ที่เขาได้รับจะไม่ใช่ม้วนเดียวของที่อยู่ในมือเขาไม่ใช่ของประเภทเดียวหลายคนมีมันซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้คนจำนวนมากจึงเข้ามาที่นี่ถ้าคำแนะนำไม่ผิดเขาอาจจะแก้ปัญหานี้ได้ในวันนี้เจียงยีมิงหายใจเข้าลึกๆและปล่อยพลังงานทางจิตวิญญาณของเขาอย่างช้าๆรวมแผนที่ที่ไม่สมบูรณ์สองแผนที่ไว้ข้างหน้าเขา เขาไม่คุ้นเคยกับความรู้สึกนี้มากนักแต่จริงๆแล้วเขารู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงภายในเล็กน้อยเจียงยีมิงมีความสุขมากแม้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหากมีพลังงานชนิดหนึ่งอยู่ในนั้นที่เขาไม่สามารถควบคุมได้จะมีปัญหาไหมถ้าเขารีบเร่งขนาดนั้นถ้าเขาจำไม่ผิดดูเหมือนจะมีออร่าของเทพอสูรโบราณอยู่ในม้วนกระดาษนับประสากับออร่าของเทพอสูรเขาอาจไม่ได้รับพลังงานในร่างของเทพอสูรด้วยซ้ำเมื่อเขาคิดถึงสิ่งนี้เจียงยีมิงก็ยิ่งลังเลที่จะรอเขาแทบรอไม่ไหวที่จะรู้ความจริงหากมีบางสิ่งในนั้นที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้โดยตรงเขาจะดูดซับพลังงานทั้งหมดภายในแม้ว่าเขาจะต้องเสี่ยงชีวิตก็ตามเขาทำการกระทำดังกล่าวน้อยลงหรือไม่เขาถูกใช้มานานแล้วเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังงานที่ไม่ได้เป็นของเขาแต่เดิมยิ่งออร่ามีพลังมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้นด้วยเหตุนี้คัมภีร์ทั้งสองจึงผสานเข้าด้วยกันอย่างช้าๆห้องโถงใหญ่ปะทุด้วยพลังงานที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนไม่น่าแปลกใจที่ชายชราพูดเช่นนั้นในตอนนั้นเป็นเช่นนั้นเจียงยีมิงหลับตาแน่นรู้สึกถึงความลึกซึ้งภายในสิ่งที่ชายชราพูดนั้นถูกต้องถ้าเขามีเพียงม้วนเดียวมันจะเป็นเพียงเศษกระดาษไร้ประโยชน์ในที่สุดเจียงยีมิงก็เข้าใจว่าชายชราหมายถึงอะไรคัมภีร์ทั้งสองนี้ไม่ใช่อย่างที่เขาคิดหลังจากรวมเข้าด้วยกันแล้วเท่านั้นจึงจะถือว่าเป็นกุญแจสำคัญของสถานที่ที่นี่ควรเป็นสถานที่ที่คล้ายกับอาณาจักรลับและต้องมีสมบัติมากมายซ่อนอยู่ในนั้นไม่ว่าพลังงานในมันจะสามารถเพิ่มอาณาจักรของเขาได้โดยตรงหรือทำให้เขาได้รับสมบัติเขาก็ต้องพยายามอาจารย์ได้ค้นพบสมบัติมากมายเมื่อเร็วๆนี้เขาได้รับเรื่องน่าประหลาดใจเป็นระยะระยะเหล่าสาวกต่างก็รู้สึกถึงพลังทางจิตวิญญาณที่ระเบิดออกมาจากห้องโถงใหญ่ ใช่แต่ณจุดนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ยังมีคนสงสัยในความแข็งแกร่งของปรมาจารย์ของเราใช่ไหมไม่แน่นอนพวกเขาไม่ได้สงสัยในตัวเขาเลยเพียงแต่ว่าอาจารย์ของเราดูจะชั่วร้ายเกินไปหน่อยทุกคนได้เห็นสถานการณ์ในตอนนี้อาจกล่าวได้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่อาจารย์ของพวกเขาฆ่าคนต่อหน้าพวกเขายิ่งไปกว่านั้นเขายังใช้วิธีการที่ชั่วร้ายอย่างยิ่งไม่ทิ้งศพไว้แม้แต่ชิ้นเดียว ทั้งหมดนี้เป็นเพียงปัญหาเล็กน้อยสำหรับเจียงหยีมิงถ้าเป็นเช่นนั้นท่านอาจารย์ไปถึงอาณาจักรไหนแล้วฉันไม่รู้เราควรปลูกฝังให้ดีนับประสาไปถึงอาณาจักรของปรมาจารย์อย่างน้อยเราควรไปถึงหนึ่งในสิบของอาณาจักรของเขาหัวใจของเจียงหยีมิงเต็มไปด้วยความสุขเขาได้ไขความลับในชิ้นส่วนแผนที่ไปมากกว่าครึ่งแล้วจากนั้นเขาก็ปล่อยออร่าบางอย่างออกมาจากแผ่นทำนายและผสมทั้งสองเข้าด้วยกันจากนั้นลำแสงก็พุ่งออกมาจากแผ่นทำนายและเจาะเข้าไปในสมองของเขามันเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆเขาก็เข้าใจแล้วนี่ไม่ใช่ซากปรักหักพังของผู้เชี่ยวชาญที่ไม่รู้จักนี่เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นเนื่องจากเทพปีศาจโบราณกำลังจะตื่นขึ้นอีกครั้งการตื่นขึ้นของการปรากฏตัวของสิ่งนี้มักจะเป็นหายนะสำหรับโลกแต่สำหรับบางคนอาจถือเป็นการทดลองท้ายที่สุดพวกเขาสามารถได้รับสมบัติล้ำค่าที่ปกติแล้วจะจินตนาการไม่ได้ยิ่งกว่านั้นถ้าพวกเขาสามารถฆ่าเทพปีศาจโบราณได้ก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นเต็มที่สิ่งที่พวกเขาจะได้รับก็จะยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่สำคัญที่สุดสมองของเจียงยีมิงถูกปลุกอย่างต่อเนื่องความทรงจำที่ถูกยัดเข้าไปในสมองของเขากำลังบอกเขาว่าไม่เพียงแต่เขาจะได้รับประโยชน์มากมายจากเรื่องนี้แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับศิษย์คนโตของเขาเป็นไปได้อย่างไรสถานการณ์ปัจจุบันกับศิษย์คนโตของเขาคือเขากำลังจะปลุกสายเลือดของเขา โอหลิงยังกล่าวด้วยว่ากูแฟมิลี่ทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลังกูหลิงเฟยถูกทำลายล้างแล้ว ข่าวการกำจัดเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ มันไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือใดๆเลยด้วยซ้ำ และตอนนี้เมื่อคิดว่าเขาค้นพบว่าการล่มสลายของตระกูลกูนั้นเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าปีศาจโบราณ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เป็นไปได้ไหมว่ามีความลับที่ไม่มีใครรู้จริงๆ เมื่อเขานึกถึงสิ่งนี้หัวใจของเจียงหยีมิงก็สั่นอย่างรุนแรง ถ้ามันเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าปีศาจโบราณ รัฐธรรมนูญของกูหลิงเฟยจะเป็นอย่างไร ถ้ากูหลิงเฟยมีพละกำลังเช่นนี้ความแข็งแกร่งของนิกายจะไม่ดีขึ้นอีกหรือ นี่เป็นสิ่งที่ดีจนเขานึกไม่ถึง ตอนนี้เขาต้องยืนยันเวลาและสถานที่ก่อนเขาควรไปถึงก่อนใครๆแล้วค่อยคิดหาวิธีที่จะกอบโกยความมั่งคั่งภายใน หากเขาเสี่ยงจริงๆเขาคิดว่าเขาจะต้องพบกับการต่อสู้ครั้งใหญ่ เจียงหยีมิงตระหนักดีถึงหลักการของไม่มีอะไรเสี่ยงและไม่มีอะไรได้มา ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดเขาต้องประสบกับปัญหาทั้งหมดนี้ ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ความโกรธแค้นของครอบครัวลึกลับ เทพปีศาจโบราณไม่ใช่คนที่ควรล้อเล่น เมื่อถึงเวลาใครจะรู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เจียงหยีมิงจะระงับความสุขในใจของเขาได้อย่างไร เขาแค่ต้องการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามเขาก็สงบลงทันทีนี่ไม่ใช่สิ่งที่สามารถตัดสินใจได้เขาอาจเจอคู่ต่อสู้มากมาย เขาสัมผัสได้แล้วว่ามีคนจำนวนมากในดินแดนมายาที่รอการแข่งขันกับเขาเพื่อคืนชีพของเทพเจ้าปีศาจโบราณ การคืนชีพของเทพเจ้าปีศาจโบราณเกี่ยวข้องกับอะไรกูหลิงเฟยศิษย์คนโตของเขา เป็นไปได้ไหมว่าเลือดในร่างกายของกูหลิงเฟยเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าปีศาจโบราณ บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ง่ายๆอาจมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างทั้งสอง แผ่นทำนายค่อยๆเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดที่เขาต้องการ ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำคือรอโอกาสที่เหมาะสม เมื่อเจียงหยีมิงเห็นสิ่งที่ค่อยๆเปิดเผยต่อหน้าเขา เขาก็ตกใจอย่างแท้จริง สถานที่ที่เทพปีศาจโบราณกำลังจะฟื้นคืนชีพอยู่ในเขตดีวายฟีนิกซ์ ดี มันเยี่ยมมาก มันช่วยให้เขาไม่ต้องลำบากในการเดินทางครั้งล่าสุดที่เขาต้องไปที่ยมโลก เขาใช้เวลา สองสาม วันกว่าจะไปถึงที่นั่นพร้อมกับดงมี คิดว่าคู่ต่อสู้ครั้งนี้ถูกต้องในภาคดีวายฟีนิกซ์ค่อยยังชั่ว อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะสามารถหาตำแหน่งของคู่ต่อสู้ได้ก่อน แต่ก็ยากสำหรับเขาที่จะบอกว่าสามารถพาเขาไปได้โดยตรง ตอนนี้เขาไม่ใช่คนเดียวที่รู้เกี่ยวกับข่าวนี้หลายคนแอบอยากได้มัน เมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะซับซ้อนหากพวกเขาเริ่มต่อสู้ ผู้คนนับไม่ถ้วนจะติดตามรัศมีของการต่อสู้และเข้ามาหลังจากนั้นทุกอย่างจะกลายเป็นการต่อสู้ที่วุ่นวาย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขาต้องพิจารณาความเป็นไปได้อื่นเกี่ยวกับร่างกายของกูหลิงเฟย นั่นคือความเป็นไปได้ที่เลือดในร่างกายของกูหลิงเฟยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าปีศาจโบราณ แต่การตื่นขึ้นของเทพเจ้าปีศาจโบราณจะสร้างเครื่องมือสำหรับการปลุกรัฐธรรมนูญของกูหลิงเฟย ครั้งสุดท้ายที่ดงมีเป็นแบบนี้ย้อนกลับไปในตอนนั้น พวกเขาไปที่ยมโลกโดยตรงและได้วัตถุมา ซึ่งนั่นทำให้ชะตากรรมของดงมีกลับตาลปัตร มีความเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง ฮ่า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  สวรรค์กำลังช่วยฉันจริงๆ ฉันกำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่แต่พวกเขาให้โอกาสที่สวรรค์ส่งมาให้ฉัน เจียงหยีมิงไม่สามารถระงับความสุขในใจของเขาได้ย้อนกลับไปยัง Underworld เขาได้รับทักษะและสมบัติใหม่มากมาย ความแข็งแกร่งของคนในนิกายของเขาไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันหากเขาไปยังอาณาเขตของเทพปีศาจโบราณโดยอาศัยความแข็งแกร่งของอาณาจักรจุติเพียงอย่างเดียว เขากลัวว่ามันจะอ่อนแอเกินไปเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเขาเป็นผู้บ่มเพาะระดับอวตารเพียงคนเดียวในหลิงยุนเสกการไปยังสถานที่ระดับนั้นอาจช่วยอะไรเขาไม่ได้มากนัก แต่เขามีทางเลือกอื่นหรือไม่ เขาเป็นผู้สนับสนุนที่สำคัญที่สุดของเขา ยังมีเวลาเหลืออีกเพียงไม่กี่วันก่อนที่เทพเจ้าปีศาจโบราณจะฟื้นคืนชีพในช่วง สองสาม วันมานี้ เขาทำได้เพียงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาความแข็งแกร่งให้คงที่ จากนั้นเขาจะไปพิจารณาคดีที่นั่น ก่อนหน้านี้เขาพ่ายแพ้อย่างไร้ความปราณีโดยเจ้านายคนสุดท้ายในอาณาจักรลับของนิกายในเมื่อเป็นเช่นนั้น เขาจะต้องคิดวิธีแก้ปัญหาที่เหลืออยู่ให้ได้ เฮบอกข้าทีของที่อาจารย์นำกลับมามีประโยชน์จริงหรือ ที เอส คิดว่าคุณกำลังถามคำถามแบบนี้พี่สาว ไม่ใช่ว่าฉันวิจารณ์เธอแต่คุณสงสัยการตัดสินใจของอาจารย์จริงๆเหรอ สาวกของลิงยุนเซกก็เหมือนกับอาจารย์ของพวกเขาที่หมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนอย่างไรก็ตาม ไม่กี่คนที่ติดตามอาจารย์ของพวกเขาเพื่อพบชายชราในตอนนี้รู้สึกงงงวยมาก ท้ายที่สุดแล้วฉากที่พวกเขาเพิ่งเห็นนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ว่าพวกเขาจะมองอย่างไรชายชราบนยอดเขาและความจริงที่ว่าเขาสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้อย่างง่ายดายนั้นล้วนเป็นเรื่องแปลกเล็กน้อย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าของที่ชายชราให้มานั้นค่อนข้างดี อาจารย์ของพวกเขาได้ไขความลับทันทีที่เขากลับมา เช่นนี้ไม่จำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มันต้องเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาแน่ๆ พวกเขาทั้งหมดคาดหวังมากอย่างไรก็ตาม สถานการณ์ปัจจุบันของพี่ชายคนโตของพวกเขาก็ยังไม่ชัดเจนไม่มีใครรับประกันได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป หลิงยุนเสกทั้งหมดสงบสุขและมีเพียงเสียงของเหล่าสาวกที่ฝึกฝน อย่างไรก็ตามสาวกไม่กี่คนรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นไม่ง่ายอย่างแน่นอนในความเป็นจริงแล้ว เหตุการณ์ที่คล้ายกันนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตตัวอย่างเช่นการมาเยือนของโฮยุนเซกและเหตุการณ์ที่เกิดกับฉางกวนแฟมิลี่ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ได้ก่อให้เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ ดูเหมือนว่าเพื่อนที่มายั่วยุพวกเขาในครั้งนี้ก็มีใครบางคนอยู่ข้างหลังเขาเช่นกัน ในระหว่างการต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามได้กล่าวว่าฝ่ายที่อยู่ข้างหลังเขาไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจินตนาการได้ คู่ต่อสู้จะอยู่ในระดับใด พูดตามตรงคำพูดข่มขู่แบบนั้นไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับพวกเขา ท้ายที่สุดนี่คือหลิงยุนเซกหลิงยุนเซกได้รับคำข่มขู่น้อยลงในอดีตหรือไม่ ถึงกระนั้นเกือบทุกครั้งอาจารย์ของพวกเขาก็ตัดสินโดยไม่มีข้อยกเว้น อย่างที่พูดไปทุกคนมีความรู้สึกคลุมเครือว่าครั้งนี้มันไม่ง่ายอย่างนั้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นจากทัศนคติที่เย่อหยิ่งและเผด็จการของฝ่ายตรงข้าม หรือจากจุดประสงค์ในการเดินทางของฝ่ายตรงข้าม ไม่ว่าพวกเขาจะมองอย่างไร พวกเขารู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ความสามารถของคู่ต่อสู้นั้นแข็งแกร่งเกินไปจริงๆ ศัตรูที่บุกเข้ามาครั้งนี้ถูกปรมาจารย์จัดการอย่างง่ายดายแม้ว่าพวกเขาจะสงสัยว่าอีกฝ่ายจะมาเคาะประตูบ้านอีกในครั้งต่อไปหรือไม่ เลิกคิดเรื่องนี้กันเถอะพี่สาว ในเมื่ออีกฝ่ายจากไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะต้องมากังวลกับอะไรที่นี่ สาวกคนอื่นไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่ท้ายที่สุดไม่มีใครเคยเห็นศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริง เจียงหยีมิงรู้สึกร้อนรนเขาไม่สามารถสงบสติอารมณ์เพื่อฝึกฝนได้จิตใจของเขาเกือบจะเต็มไปด้วยฉากในม้วนหนังสือ อันตรายของสถานที่นั้นไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใต้พิภพเลย พลังวิญญาณกระเพื่อมในร่างกายของเขาเจียงหยีมิงใช้สมาธิทั้งหมดของเขาเพื่อสงบสติอารมณ์ที่ร้อนรน สิ่งที่เขาต้องทำในเวลาที่เหลือคือทำให้เสถียรและพัฒนาความแข็งแกร่งให้ได้มากที่สุด แม้ว่าจะเหลือเวลาอีกไม่มากและผลกระทบจากการทำเช่นนั้นอาจน้อยมากแต่เขาก็ต้องพยายาม